KengKawis รายงานตัวครับผมสำหรับวันนี้นะคะ เก่งได้รับ Ice Bucket Challenge จาก @octopatr มาแน่นอนค่ะ คนสวยอย่างเราย่อมไม่เกรงกลัวต่อคำท้านะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมา Ice Bucket Challenge TH กันค่ะ Ice Bucket TH หนาวมาก เอาละค่ะ ในฐานะที่ เราเปียกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์อัญเชิญ 3 คนที่จะมารับ challenge ต่อจากเรานะคะ คนแรกเลยค่ะ @nichieme พี่นิชี่คะมาทำตัวเปียกให้หนูดูหน่อย 2 ค่ะ พี่คัตโตะนะคะ @cuttolipta ค่ะ แล้วก็คนที่ 3 อยากเห็นตัวจริงมานานและ @jaytherabbit กล้าหรือเปล่าคะ ถ้ากล้ามารับคำท้ากันเลย